หนูนิดไม่มีน้ำใจ หนูนิดเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก เรียนหนังสือเก่ง ทำงานเรียบร้อย แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพื่อนๆถึงไม่ค่อยชอบหนูนิดเลย เช้าวันนี้ขณะเรียนวิชาศิลปะ หนูนิดกำลังระบายสีอยู่ น้อยหน่าก็มาหา เราขอใช้สีด้วยนะ เราลืมเอามา ไม่ได้หรอก ของใครของมันสิ เราเพิ่งซื้อสีมาใหม่นะ หนูนิดพูด หนูหนินได้ยิน จึงเรียกน้อยหน่าให้ไปใช้สีด้วย ชั่วโมงคณิตศาสตร์ คุณครูให้สั่งให้หนูนิดบวกเลขเพลินๆ น้องพัดก็เอื้อมมือมาสะกิด ดินขอยืมดินสอแท่งหนึ่งสิ ดินสอเราหัก ไม่ได้หรอก ไม่รู้จักเตรียมมาเผื่อเองนี่ หนูนิดไม่ให้เพื่อนยืม ทั้งที่มีดินสอตั้งหลายแท่ง น้องพัดเคยเลยไปขอยืมเทนนิสแทน พักกลางวัน หนูนิดซื้อข้าวโพดถุงใหญ่หาที่นั่ง พักกลางวัน ได้ยินตุ้ยนุ้ยนั่งคุยกับมะนาวอยู่ริมสนาม เราทำกระเป๋าเงินหายไม่มีเงินซื้อขนมเลย ตุ้ยนุ้ยพูดน่าเศร้า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราซื้อมาแบ่งกันก็ได้ มะนาวบอกตุ้ยนุ้ย พอหนูนิดได้ได้ยินก็รีบหลบไปนั่งที่อื่น ตุ้ยนุ้ยอ้วนกินเก่ง เดี๋ยวแย่งเราหมด หนูนิดคิด หนูนิดนิสัยแบบนี้ไม่มีใครแบ่งปันอะไรให้ใครเลย จึงไม่มีเพื่อนอยากคบหาและไม่มีใครอยากเล่นด้วย หนูแต่หนูนิดก็ไม่สนใจ ดีซะอีกจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเรา เย็นวันหนึ่ง หนูนิดกลับจากโรงเรียน แล้วออกไปนั่งเล่นแล้วออกไปเล่นเพลินจนค่ำมืด คืนนั้นหนูนิดต้องอยู่ทำการบ้านจนดึก เฮ้อ ง่วงนอนจังเลย หนูนิดทำการบ้านไปสัปหงกไปจนเสร็จ รีบเก็บสมุดใส่กระเป๋า คลานขึ้นเตียงแล้วหลับผล็อยทันที วันรุ่งขึ้น หนูนิดตื่นสายรีบไปโรงเรียน โดยไม่ได้ตรวจความเรียบร้อยกระเป๋านักเรียนเหมือนเคย ชั่วโมงแรกเป็นวิชาภาษาไทย คุณครูให้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน แย่แล้ว ลืมหนังสือหมดเลย กล่องดินสอ แล้วกระเป๋าเงินด้วย หนูนิดเดินหน้าจ๋อยไปบอกกับคุณครู คุณครูจึงให้ไปดูหนังสือกับเพื่อน หนูนิดกลับมานั่งหน้าเศร้าไม่กล้าขอเพื่อนอ่านหนังสือด้วย เพราะว่าตนเองไม่เคยแบ่งปันให้ใครอ่านเลย น้อยหน่าเห็นก็สงสารจึงพูดว่าอ่านกับเราก็ได้ ขอบคุณนะ หนูนิดบอกอย่างความดีใจ เมื่อคุณครูคัดไทยหนูนิดไม่มีดินสอ จึงหันไป หนูนิดจึงหันรีหันขวางมองเพื่อน แต่ไม่กล้ายืม ยืมของเราก็ได้นะ เรามีหลายแท่ง น้องพัดพูดแล้วส่งดินสอให้ ขอบคุณนะ หนูนิดละอายใจ ที่วันก่อนไม่เคยให้พัดยืมดินสอ ช่วงพักกลางวัน ขณะที่หนูนิดนั่งเหงาหงอยไม่มีเงินซื้อขนม ตุ้ยนุ้ยถือข้าวโพดถุงใหญ่มานั่งด้วย กินข้าวโพดด้วยกันนะ เราซื้อมาเยอะแยะเลย ตุ้ยตุ้ยนุ้ยชวน ขอบคุณนะจ้าตุ้ยนุ้ย หนูนิดยิ้มดีใจ รู้สึกละอายใจที่ไม่เคยแบ่งขนมให้ตุ้ยนุ้ยเลย หนูนิดรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจเพื่อนๆมาก และละอายใจว่าที่ผ่านมาหนูนิดไม่เคยมีน้ำใจให้ใครเลย เพราะไม่คิดสักวันตนเองจะเดือดร้อนแล้วพึ่งพาอาศัยเพื่อนเหมือนวันนี้ ตั้งแต่นั้นมาหนูนิดจึงปรับปรุงตัวใหม่กลายเป็นเด็กมีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันคนอื่น เดี๋ยวนี้หนูนิดกลายเป็นเด็กที่รักของเพื่อนๆ แล้วอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข